ดูสิ โอ้ยอูฐสีสีด้วยสีสวยจังเลย ตัวนี้ขนสวยจังเลยเนี่ยเป็นสาวสวยยูนิคอร์นหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้เห็นไหมเนี่ย เออโอ้ดูเขากิน ไอเดี๋ยวป้อนไม่ทันแล้ว ตกบิ๊กไหมเนี่ยจะหาเจอไหมเนี่ย แย่งกันหรือเปล่า
แม่จ๋า
ฮะ
แม่มา
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
น้องโมเดล channel
ค่ะ วันนี้นะคะพาน้องโมเดลนะคะมาเที่ยวสวนอูฐที่ชะอำนะคะจังหวัดเพชรบุรีนะอ่ายังไม่เคยมาเลยไม่รู้ว่าโซนไหนเป็นโซนไหนนะคะเห็นมีหลายโซนมากเลยเดี๋ยวพาน้องโมเดลเข้าไปดูก่อนนะคะ
โอ้ตรงนั้นสวยสีชมพู
โอ้ค่ะลูกไป ต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะมีม้าหมุนด้วยโมเดล น้องโมเดลก็เดินเข้ามาแล้วโอ้ดูสิ โอ้ยอูฐสีสีด้วยสีสวยจังเลยลองเดินบันไดนะลูก
โอ้ยชอบ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้นดีกว่าสีสวยจังเลยนะ ไม่ได้บอกยีราฟตัวนี้ตัวอะไรคะลูก
ตัวนี้อ่ะ
อันนี้อัปปาก้าป่ะ <laughs> อันนี้ล่ะคะลูก นี่ตัวอะไรคะ
อู
อูฐเหรอโอ้โหเก่งจังเลย <laughs> อันนี้อ่ะ
เฮ
แพะโอ้
มาเฮ
เอาแพะอันนี้อ่ะ
นก
นกโอ้โอเคเดินดูเท้าด้วยค่ะ อ่า โอ้โอ้ยแม่เห็นอูฐนอนกินอาหารอยู่โน่นโน่น มีหลายตัวเลยโอ้ร่มรื่นมากเลยอ่ะน้องโมเดล ตัวนั้นนอน
จะเรียกจะเรียกตัวตัวนั้นให้นอน
อ๋อนี่ตัวนั้นให้นอนเหรอลูกอ๋อนอนเฉยๆนะต้องเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะ
จะขึ้นไปบน
ค่ะลูกนี่เป็ดจริงหรือเป็ดปลอมนะเนี่ย เนี่ยนะ จริงป่ะ โอ้นี่เอามาเที่ยวสิเนี่ยหืม
ตัวจริง
อ๋อ ตัวจริงโอ้ยอันนู้นตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
มาแห
แพะ โอ้ไงป้าอย่าไปซื้ออาหารตรงนู้นใช่ไหม เอาอย่าให้ป้าไปซื้ออาหารให้ก่อน น่ารักจังเลยเป็นแพะ แองโกล่า โอ้ พี่เดลเขาเห็นน่ะพี่เดลเขาไอ้นี่ ไม่ไม่กล้าให้ โอ้มาแล้วเนี่ยมีหลายตัวเลยนอนกันอยู่ โอ้น่ารักจังเลย เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้นะ รอก่อนนะ อืม เดี๋ยวให้พี่เดลซื้ออาหารก่อน โอ้นี่นอนกันอยู่นี่ น่ารักจังเลยเนี่ย ดูสิ มีหลายตัวเลยดูสินะ เดี๋ยวไปซื้ออาหารก่อนนะจะให้มาล่าโอ้เก่งมากลูกอ่า มาล่าเหรอ โอ้ดูดิโอ้แย่งกินเลยดูดิอ่ะให้คนละตัวเลยคนละตัวให้ตัวนี้มั่ง ตัวนี้มั่ง อ่า กินเก่งกินเก่งกันนะเนี่ยอ่า อ้าวอ่ะ อ่ะไปแล้วตัวนึงอ่ะพอแล้ว อย่าไปให้ม้าม้าอะไรนะให้ม้าแคะมั่งนะ ม้าแคะตรงนู้นอีกนะลูก อันนี้ม้าแคะรออยู่ตรงนั้นนะ น้องเดียวมานั่นวิ่งมานี่ <laughs> วิ่งมานี่ นี่นี่ยืนรอตรงนี้โอ้ยนี่ย้อมสีผมกันหรือเปล่าเนี่ยฮะโมเดล เนี่ยดูแล้วน่าจะย้อมเนี่ย ดูสิโมเดล ย้อมสีขนกันแน่เลยอ่ะให้คนละอันนะ
ไม่ต้องโยนเลยลูก
อ๋อไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนเขาไม่เห็นหรอกยื่นให้ป้าให้ป้าช่วยหน่อย
เนี่ยยื่นมาใกล้ๆ
อ่ะป้าช่วยหน่อยป้าช่วยหน่อยอ่ะ โอ้ ส่งป้าช่วยหน่อย
เอาไปเดี๋ยวยื่นเลยเดี๋ยว
อ่ายื่นเพราะมีรูแล้วเขาไม่อ้างมือ
ไม่ รูเล็กแทะงับมือไม่ได้หรอก
รูเล็กลูก เอองับมือไม่ได้หรอก
มีกรงอยู่
อ่ะให้คนละอันให้คนละอันให้ตัวนี้มั่ง
นี่มา
ให้ไอ้ตัวโน้นให้ตัวโน้นออกตัวโน้น ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> อ่า
อ่า <laughs> โดนแย่งเยอะ
อ่า อ่าเราโดนแย่งเลยอ่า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 โอ้เก่งจังเลย
ระวังนะ ตัวนี้ยังไม่ได้
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยัง
อันนี้ยังไม่ได้เลย ได้แล้ว ตัวตัวนี้ตัวที่สี่ได้ไปแล้วแต่ตัวนี้ยังไม่ได้หรอก
ยังลูก เพิ่งออกมา
อ่าอ๋ออ๋อ อ่า
เอาตัวไหนอีกไหม
ไอ้ตัวไหนอีกไหมตัวนี้ขนสวยจังเลยเนี่ยเป็นสาวสวยยูนิคอร์นหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> ดูสิเดี๋ยว
แม่แม่เลือกหนูอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะลูกเดี๋ยวมาให้อาหารเป็ดนะอู้เป็ดน่ารักจังเลยมีสีสวยมากเลยค่ะลูกโอ้มารอกันแล้วดูสิ
ตัวข้างบนนะลูก
ต้องโปรยตรงไหนป้า
ให้โปรลงไปเลย
เหรอ
ไม่มีอะไร
โอ้ โปรยข้างบนเลยค่ะพี่เดียวเดี๋ยวให้เยอะๆหน่อยลูก <laughs> โปรยข้างบนเลยเหรอให้เยอะๆเลยลูก อืมมีตัวสีเขียวด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวหว่านไปข้างบนนู่นหน่อยลูกโยนไปข้างบนหน่อยค่ะลูกยืนรอกันเต็มเลย เนี่ยโยนไปข้างบนเลยเลยลูก โยนไปข้างบนเลยนะลูกโอ้ไหนตามเก็บกินกันนะ เพราะเขาไม่มีที่ใส่อาหารนะป้าเนาะ อืม อืมเต็มเลยโยนไปเลยพี่เดโยนไปเลยค่ะเออเดี๋ยวเป็ดกับตามเก็บกินเองหรอก
โอเคให้นะ
ชู เออ ตามเก็บกันนะ จริงๆแล้วมีที่น่าจะมีที่ใส่อาหารให้เนาะ โอ้รอตัวนี้รอตัวขาวรอชะเง้อกันใหญ่เลยเนี่ยอ่า อืม อืม
เรียกระวังติดมือนะลูก
อืม
อาจารย์เดี๋ยวไล่ให้มันมาที่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมันอ้ำอ้ำแบบนี้หรอก
เนี่ย
ยีราฟสองตัวเนี่ยอยู่โน่นนะแต่น้องโอ้ดูอยู่ในกรงนู้นอีกอ่ะ
มีลิงด้วยเนี่ย
มีลิงด้วย อยู่ในกรงโน่นนะ อ๋อนี่มี เป็ดมงกุฎ อ๋
โอ้ยตัวแม่ตัวหนึ่งมีผมสีดำ
อ โอ้ย อ๋อโน่นในนั้นก็มีหนมเดียว เมื่อกี้เราไม่รู้ว่ามีตรงนี้อีกนะปานะให้ตรงนู้นซะหมดไปแล้ว
แล้วตรงนี้มีสระน้ำให้มัน สองอัน
อ๋อค่ะหรอที่เลยอะคาปิบาร่าเนี่ย โอ้ดูสิ อืมน่ารักไหมอีกตัวไปไหนเอ่ย เมื่อกี้แม่เห็นตัวนอนอยู่นู่นเนี่ยมีตัวเดียวเหรอ
มีตัวเดียว
อยู่ตัวคนเดียวเหรอสบายเลยเนี่ยนั่งรอกินเนี่ยฮะ เดี๋ยวสิอ๋อมุบมุบเลยน่ารักจังเลย เดี๋ยวสิกินตัวคนเดียวเลยสบายเลยไม่ต้องมีใครแย่งเลยใช่ไหมพี่ประเดว อ่าไปจะไปให้อาหารนกฟลามิงโก้เปล่า ให้ไหมเอามาซื้อดาวก่อน แล้วก็ซื้ออาหารนกฟลามิงโก้แล้วนกรอแล้วนี่รู้เนี่ยพี่เดียถืออาหารมา โอ้รีบมารอดักกันเลย อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปลูกเนี่ย ถืออย่างนี้ค่ะถืออย่างนี้ค่ะอ่านี่ค่ะ เดินเข้าไปกันค่ะเดินเข้าไปกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหลุมกันเลยมาเอามาพาออกให้หน่อยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้นะเดี๋ยวถือไว้กันอ่าอ่า อ่าอ่า เดี๋ยวนี่หรอก
เดี๋ยวดูดิแย่งกันยิกเลยนั่น
แย่งกันยิกเลย เอาจับจับอ่ะ ป้าถ่ายนี่ถ่ายอะไรนี่ ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดเดี๋ยวหน่อยนึงถ่ายไปทางนี้ค่ะลูกมาถ่าย มาเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวมานี่ลูกเขาไม่ทำอะไรหรอก
นี่มัน
เดี๋ยวนี่มาทำแม่เร็ว
นี่มันเราจะกินจะหมดแล้วแล้วเดี๋ยวจะออกแล้ว
กินจะหมดแล้วลูกเลยนะนี่เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาจ้องกินอาหารลูกนี่นี่อ่ะ เห็นไหมเลยยืนยังไม่อยู่เห็นไหมเนี่ย เออโอ้โหดูเขากินเห็นไหมโอ้โห
เหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อยแล้วเหลือเม็ดนึงเอาเลย หมดแล้วนะหมดแล้วไม่มีแล้ว หมดแล้ว
กินน้ำ
กินน้ำ เอาลงนู่นกันแล้ว
ลงน้ำกันต่อ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปอีกโซนหนึ่งเป็นโซนของเล่นค่ะ มาดูโซนปลาคาร์ฟไหมเออปลาคาร์ฟยังไม่ได้เข้าดูเลยหึมาเดี๋ยวดูไหม มาสิมาโอ้ <laughs> มาดูสิโอ้เดี๋ยว ดูสิ มาเดี๋ยวขึ้นบ้างลูก
ไม่
ไม่โตแล้วขึ้นไหม
ไม่
ไม่ <laughs> เอาปลาปลาปลาไปดูเครื่องเล่นอย่างอื่นต่อกันปะเออกระต่ายน่ารักไหมลูก ไปให้อาหารกระต่ายเลยหรอก อ่ะแล้วพี่เอาอาหารให้นะเอาแป๊บนึงนะคะลูกเอาตะกร้าเลยค่ะไปป้อนเลยค่ะนั่งป้อนเลยเนี่ยมีเก้าอี้มีอะไรป้อนเลยเดี๋ยวพี่จะนั่งนี่ก็ได้โอ้มาหาแล้วเนี่ย โอ้มานะ เดี๋ยวนี่นี่พี่ก็บอกให้มานั่งเก้าอี้ตรงนี้อย่ากระต่ายตามมาหานะ นี่ค่ะพี่เดนนั่งลงเลยค่ะนี่นั่งเก้าอี้เลยค่ะพี่เดนนั่งเก้าอี้เลยค่ะ เดนนั่งเก้าอี้เลยค่ะอ่า อ่าป้อนกระต่ายเลยลูกโอ้กระต่ายลงเต็มเลย โอ้ดูสิ <laughs> อันนี้ อันนี้กระต่ายลงมาหาหนูเต็มเลยลูก <laughs> ดูสิ ไอเดียวป้อนไม่ทันแล้ว ไอเดียวกระต่ายแย่งกินจากกระต่าย กระต่ายกินเองละ ดูสิ ดูสิวนเต็มเลย ในกรงเต็มเลย โอ้นี่อยู่ในนี้ก็มีนะลูกอันนี้คือจับแยกไปทำไมอะคะ อ๋อค่ะ นี่น้องโมเดลเข้ามาโซนเด็กเล่นนะคะ เดลไม่รอแม่เลย ไปเลยลงเลยค่ะ โอ้ <laughs> โมเดลแอบเลยนะฮะโมเดล แอบเลยไหม <laughs> อันนี้แอบเลย จ๋าลูก ไม่คะ
มีสองอัน
โอ้มีสองอันเลยใช่หนูมีบ่ออีกบ่อหนึ่งอ่ะเหมือนกันหรอก
อันนี้มัน
มันคืออะไรแม่ก็ไม่รู้เอาลูกบอลไปใส่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูสิป่ะ
ใช่ ใช่แล้วแม่ลองไปก่อนนะ
ค่ะ ค่ะจะเป็นบ้านบอลนะแล้วก็เป็นแบบว่าถ้า ถ้าท่อดูดขึ้นไปแบบลูกบอลขึ้นไปนะเสียงดังน้องโมเดลก็กลัวอีกแหละ
แม่
<laughs> ดูสิ
แม่กดน้องเจ
กบน้องเดลโอ้โหแม่กบน้องเดล เนี่ย <laughs> แม่กบ กบมิดไหมเนี่ยจะหาเจอไหมเนี่ย เอ๊ะมีใครเห็นน้องโมเดลไหมเนี่ยน้องโมเดลอยู่ไหนเอ่ย ไหนเจ๊เอขึ้นมาหน่อยอยู่ไหนคะลูก โอ้ย
ก็
โอ้
นี้มันเยอะมาก
ค่ะโอ้เหรอคะลูกไป น้องโมเดลบอกว่าจะไปเล่นตรงโซนนู้นใช่ไหมลูก ไปเดี๋ยวแม่พาไปลูก
โซนนู้นที่มีน้ำมัน
ค่ะค่ะมาอุ้ยอันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยล้อใหญ่มากดูสิ ไว้กิ้งกิ้งแบบอะไรเงี้ยมั้งลูกแม่ก็ไม่รู้นะว่าเล่นยังไง เป็นสายพานแบบวิ่งวิ่งหรือเปล่า เดี๋ยวมีไฟอะไรปิ๊บปิ๊บด้วยเนี่ย นี่มีเครื่องซักผ้ามีชั้นครัวด้วยนะน่ะเล่นไหม เล่นป่ะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เครื่องปั่นจักรยานหรอกแบบว่าเหมือนออกกำลังกายอะไรเงี้ยหรอก นี่มีเครื่องซักผ้ามีเนี่ยด้วยเนี่ยเล่นไหม มีลูกบอลหนึ่งมีเครื่องปั่นเล่นป่ะเครื่องครัวนี่ไงหรอก โอ้โหของจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้สิ
หนูไม่เล่นที่
ของไม่ไม่ใช่ของจริงหรอกแค่แบบหมุนหมุนเล่นๆอะไรเงี้ยหรอกโอ้มีเครื่องปิ้งขนมปังด้วยนะมาแล้ว
แม่เกิด
แกน้ำร้อน
เกิด เกิดอยู่ไหนอ่ะอันนี้อ่ะ
เปิดอยู่ไหนอันนี้เหรอ คงจะเปิดไม่ได้มั้งลูกโอ้มีก๊อกน้ำด้วยมีเครื่องไมโครเวฟของจริงเลยเนี่ยมาแล้ว
อันนี้ของจริงไหม
ไหนลูก
อันนี้จริงไหมอ่ะ
ของของจริงอะสิลูกแต่ว่ามันไม่มีน้ำออกหรอกก็ทำแบบอันนี้เฉยๆหรอกโอ้ไปเดี๋ยวดูตู้เย็นอันนี้สิ ใหญ่มาก โอ้โห โอ้ทำเปิดไม่ได้อะป้ายเราไปดูสระน้ำ นี่เราดูนี้ก่อนไหมเนี่ยสีสีอะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ยนี่ให้แกนไปใส่เหรอมาเดล นี่มีไฟติด อ๋อ มาเดลอ่ะ
ไม่เจ็บหรอ
มาเดลสิ เอาเสียบเลยแล้วมันจะมีไฟติดลูก เสียบยัดเข้าไปอีกลูกยัดเข้าไปอีกยัดให้แน่นลูกดึง อ่า เสียบอีกไหมเสียบว่าเสียบเยอะๆเลย แล้วติดสวยเลย หืมเอาแม่เสียบ <laughs> เอาไปดูที่อะไรนั้นเลย โอ้ระวังพื้นระวังพื้นต่างระดับลูก โอ้เดี๋ยวนี่มีเครื่องจักรอะไรด้วยเนี่ย โอ้ นี่ของเล่นอ๋อของเล่น ของเล่นแบบไปนี่หรือเปล่ามาเดียวเนี่ยไปนั่นในน้ำป่ะ โอ้ดูสิ อ๋อ เล่นต่อในน้ำด้วยเหรอลูก มีลูกบอลหมุนดูด้วยมาเดียวดูสินะ อยากเล่นไปไหนเอามาใส่เลยเอาสัตว์มาใส่เลยค่ะลูก อ๋อนี่ก็เป็นนี่นะนี่โอ้ โอ้ เลือกเป็ดไปนะเอาไปลองลอยสิลอยไหม โอ้ไปไหม ไปไหมลูกเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วลูก นี่เดี๋ยวลองลอยฝั่งนี้นะได้ไหม ฝั่งนี้ได้ไหมลูกโอ้ยไปแล้วเป็ดไปแล้ว โอ้ เป็ดลอยไปแล้วมาเดียว ไม่ลอยไปไหนกันนะ แล้วลอยไปไหนกันไปดูไปดูซิลอยไปไหนกัน ลอยไปไหนกันดูซิ โอ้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  โอ้ติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนโอ้ อ่าค่ะ
ทำไม
ดูดูเป็ดใส่ลงไป มันต้องเป็นลูกบอลหรือเปล่าลูกประเดียว ฮะ โอ้ โอ้หมุนเลย อ่ะโอ้ใส่สีอะไรลูกโอ้โห โอ้สีออกมาเสียบแล้วมันจะมีสีออกมานะดูสิ มันมีสีออกมาได้ยังไงเนี่ย ดูช่องมันเป็นรูชาร์จเหรออ๋อนี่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 ไม่เห็นแล้วเสียบรูไหนสีไหนก็จะเป็นสีนั้นหลกแล้วนี่เสียบสีฟ้าเห็นป่ะมันอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเสียบสีนี้สีส้มก็จะเป็นสีส้มอันนี้สีเขียว
โอ
อ่า
้
แล้วเนี่ยมีรูแม่ก็นึกว่าเป็นที่แท่งๆอ๋อไม่ใช่นี่ อืม อ่ะอันนี้พังแล้วลูก อ่า อืมเดี๋ยวเล่นเลโก้ นี่พี่ก็ทำตัวหนังสือสวยเลยเห็นเปล่า เยอะเลยมาเดียวดูสิ ยาวเลย นี่มาเดียวหมีภูน่ารักจังเลยอ่ะ เดียวเนี่ยพี่จะทำหมีภูน่ารักไว้ เห็นไหมเลโก้ทำตัวหมีภูน่ารักป่ะ โอ้มีไดโนเสาร์ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไดโนเสาร์สวยมาก ดูไดโนเสาร์ อ๋อต่อนะ ต่อเสียบเห็นไหม อ๋อค่ะ วัวน่ารักจังเลยป่าอุ้มลูกหน่อย
จะขึ้นเหรอลูก
อ่ะ ขึ้นมา ขึ้นตัวเล็กอ่ะขึ้นนี้ขึ้นตัวนี้อะไร ไอ้ฟาร์มเนี่ย
กลัวไหมลูก
วัวเหมือนกัน ตัวสูงเหมือนกัน ขึ้นไหม
ดูไก่นะ
นี่ค่ะไปไปลองดูพื้นดูพื้นนะคะเร็วอัลปาก้าตัวนี้ชื่อกังฟู สีน้ำตาลชื่อมู่หลาน โอ้ดูสิ รอก่อนนะรออาหารกันนะ ป๊าป๊ากำลังไปซื้ออาหารมาให้ มู่หลานรอก่อนนะ แย่งกินกันหรือเปล่าเนี่ยหืม แย่งกันหรือเปล่า ฮะ ตัวอะไรแอบมองดูเราเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวเห็นป่ะ ป๊าป๊าอาหารมาให้แล้วมาน่า ไปเลยให้อาหารเลยค่ะ โอ้รอรอรอขยับเลยขยับเมื่อกี้ยืนนิ่งเลย อันนี้ขยับแล้วไป
ต้องเทลงมาเลย เทลงมาแล้วก็หยิบ
ให้ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวก็มากินหรอก
อ่ะก้มมาแล้วอ่ะปลาให้ตัวบนอ่ะอันนี้ตัวล่างอ๋อเก่งจังเลย
อ๋อเนี่ยอะไรเดียว
เนี่ยที่ป้าลูกที่ป้า
ให้อะไรลูก
กินนุ่มมากมากเลย อ๋อเก่งมาก
ให้ตัวสีขาวมั้งลูก
ตัวสีขาวมั้งค่ะ อ่า
ให้ตัวอื่นอีกไหม
ให้ตัวอื่นไหมไปให้ตัวอื่นบ้างไหมมอมันมีม้ามีอะไรอีกนะลูก
มีม้าแคะมีอะไรอีกนะลูก
ค่ะเร็วน่ะเสียงร้องนะให้อันนึง ให้อ่ะให้ป้าเทให้อ่ะเร็ว ป้าเออ อ่ะให้คนละอันไป อ่ะโอ้ร้องร้องร้องอ่ะให้อันนึง อ๋อ โอ้เก่งมากค่ะลูกอ๋อไป ปีนป่ะ มาฝากกระเป๋าแม่ไป
ปีนเหรอ
ปีนได้ ปีนเลย เออปีนไงป้าประคองด้วยนะ <laughs> ฮึบเออไหวไหมไหวป่ะ <laughs> ปีนไหวไหม <laughs> ชุดชุดไม่น่ามาปีนผาเลย <laughs> เดินเลาะแล้วกันเดินดีๆนะลูก <laughs> อันไหนคะเอาอันเล็กเนี่ยเหรอลูก <laughs> ปีนดีๆนะลูกระวังนะ <laughs> อันไหนดีอันไหนดีอันนั้นสูงอาจับ ฮึบฮึบ
ปีนไปไหนลูก
<laughs> ปีนไปไหนลูกฮะ น่ารักจังเลยมาป้าเปิดไฟให้ลูกหน่อย อ่ะให้เข้าเลยเหรอ เขาลงมาผักอ๋อเข้าไปเลยไปนะโอ้ยมีตัวน่ารักเต็มเลยมาเดลไปเลยมาเดลไปเดินเข้าไปค่ะ
เดินเข้าไปเลยลูก
ดัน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 เข้าไปเดินไปเลยค่ะเดินไปค่ะ
เดินไปเลยลูกเดินไปเลย
<laughs> อะไรนะคะลูก มีตัวเล็กมีตัวเล็กเดี๋ยวออก ไปเดินเข้าไปหลงมันตามอาหารมา
มันต้องตามเรามาลูก
มาเร็วเร็ว เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาเร็วเร็วเร็ว
<laughs> เดี๋ยวรีบไปลูก
เร็ว เดี๋ยวนั่งให้เดี๋ยวนั่งให้นั่งให้
นี่นั่งนั่งให้ลูก ไม่นั่งเลยลูก
เดี๋ยวนี่น่ารักเต็มเลย
ไปเดี๋ยวนี่ตัวหลังนี่
โอ้ <laughs> ให้ลูกอันนึงให้ลูกอันนึง
ไปเดี๋ยวให้เลยลูก
มาเดี๋ยวอ่ะไปเดี๋ยวป้อนมาเดี๋ยวป้อน
ให้ตัวข้างหน้าเลยลูก
ไม่มีลูกไม่มีไม่มีหนูหนูอยู่ที่พี่เดียวหนูพี่เดียวนั่งหนูพี่เดียวนั่งบ้าง แครอทแครอทอยู่ที่ป้า
นี่จะหมดแล้วลูกมา
ป้าให้แล้วนี่น้องน่ารักเลยนี่ให้ตัวเล็กๆเนี่ย
นี่ตัวนี้นี่
นี่ตัวน้อยนี่ตัวน้อยเนี่ยมาหาตัวน้อยเนี่ยมาเดี๋ยวติดตัวน้อยตัวนี้น่ารักจังเลย
ตัวนี้เป็นเยี่ยงเลยแม่
โอ้ยตะกายแม่นี่ไม่มีเลยลูก หืม โอ้
อ่ะถือไว้ให้เลยเอาไปสุดท้ายให้
หมดแล้วลูกโอ้น่ารักกันจังเลย
จับแน่นๆ
มาเดี๋ยวนั่งนะป้าให้น้องเดี๋ยวนั่งนั้นป้าลุกเร็ว
พี่เดียวดูไก่นู่น
ป้าเร็วให้หลบตรงแพ้กำลังเยอะๆเอ๊ะไม่ชอบตัวนี้ตัวนี้น่ารักจังเลยเนี่ย
ไม่นั่งเลยพี่เดียว
ดูสินี่ดูเล็กๆน่ารักจังเลย โอ้แครอทหมดแล้วอ่ะ มันจะเอามาให้อีกนะเนี่ย อ๋อน่ารักไหมป้าเดียว เอาปีนหาแม่เลยเนี่ยฮะ อ๋อ ขนปุยสะอาดเลยเนี่ย นี่นี่นี่มีตัวอะไรวิ่งตามมาเนี่ย <laughs> หลุดออกมาเนี่ยสองตัวเนี่ยนี่นี่ตรงนี้ลงตรงนี้อ่ะมันมีตัวนั่นด้วยเนี่ยหนูถึงว่าได้ยินเสียงมาแล้วเนี่ยนี่ให้ตัวนี้ดีกว่ามา อ่ะให้ตัวนี้ลูก
ตัวนี้มัน
อ่ะอ่ะให้คนละอันลูกให้คนละอันอ่ะตัวดำมานี่เดี๋ยวตัวดำทางนี้ลูกมา ให้ตัวดำนะลูกให้ตัวดำ ให้ตัวดำมาแม่ให้ นี่นี่มานี่มาแล้วนี่นี่ อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหนูไปให้เลยหนูหนูติดตัวดำรอนี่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  นี่ คนเลี้ยงเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงแพะเออมันน้องเอ๋ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ตะกายมาเด็กเยอะ ตะกายน้องมาเด็กเยอะ โอ้ไปเดี๋ยวหวานเลยเหรอลูก <laughs> ไปเดี๋ยวหวานเลย <laughs> นี่ตัวนี้เนี่ย เอ๊ะหมดแล้ว
ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีใครให้นะ
หมดแล้วอุ้มอุ้มอุ้มอ่ะอุ้มไหวปะ
มันจะมันจะให้มันมีกินก็มีกิน
อ๋อ อ่ะอุ้มอ่ะอุ้มเอาเรียอุ้มอ่ะอุ้มเลยลูก ไม่อุ้มแม่ลูก <laughs> มาเดี๋ยวกลับบ้านไหมลูก ฮะ <laughs> เอากลับบ้านไหมเนี่ยฮะ
ไม่
อากลับไหม
เอากลับบ้านอุ้ย เอากลับบ้านเลยดีกว่าเนี่ย น่ารักจังเลยเนี่ย
ไม่หนูอยากซื้อ
เอ๊ะวันนี้มาเจอโซนเป็ดนี่ ดูสิ ไม่มีอาหารเลยอ่ะไม่ได้ซื้ออาหารมา ดูสิมีอยู่ในเล้าก็ด้วยนะ ดูสิ จ๋าลูก
อันนั้นที่เดินขึ้นไป
อ๋อที่เดินขึ้นไปของของเป็ด
อันนี้ที่ใส่อาหาร
ค่ะลูกค่ะ เร็ว ดูสิ ดูสิเนี่ย โอ้ยโอ้มีว่าตัวนี้ตัวใหญ่แล้วนะ ตัวนู้นใหญ่กว่าอีก <laughs> โอ้มีบ้านด้วยโอ้ย
เต่ามีเลขด้วยนะ
ค่ะพี่ได้ปะ
ไม่มีเลขด้วย
ไปดูพี่เนี่ยพี่ให้อาหารเนี่ยมาเดียว พี่ให้อาหารเนี่ย
มีพี่แอนเต่า
พี่ให้อาหารเต่าเดี๋ยวสิ โอ้เต่ากินต้องระวังมือนะ นะอืมน่าไป ขาลูก
มีเลขอัน
ค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะป๊าหนูมีบ้านกันอยู่สองหลังนะ ดูสิมีชื่อด้วย ดูสิเดี๋ยว อืม โอ้ ดูสิ นี่ไม้สองหนูมีเต่าชูคาต้า ชื่อสิริกับมงคล โอ้อูดไหน
อูฐอยู่นี้
ลูกเหรอลูกอูฐเหรอ
ใช่
ไหน
ลูกอูฐ
โอ้ลูกอูฐ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะไม่ได้เอาโดน โดนสวนอูฐนะ
ลูกอูฐของโบมะ
เอาของปลอมขี่อูฐไหม
ลูกบ้าน
ขี่ไหม
แม่ค่ะ
<laughs> นางโมเดลนะคะ ก็เป็นโซนขาออกแล้วนะคะ ทางออกแล้ว โอ้ ของของของเล่นเยอะแยะมากมายเลย ของฝากนะคะ นี่น้องโมเดลก็ออกมาข้างนอกแล้วนะ กลับแล้ว น้องโมเดลบ๊ายบายค่ะป๊าป๊า บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเลยค่ะ จ้า
บายบายนะ